สวัสดีครับ พบกับ SBITO Brief ประจำวันที่ 14 เดือนกรกฎาคมนะครับ ผมพูดถึง GFPT เลยละกัน ตัว Top Pick Earning Preview ของเราตัวที่ 2 เราคาดการณ์นะครับกำไรสุทธิงวดไตรมาสที่ 2 ของ GFPT เนี่ย จะลดลง 25.8% year on year มาอยู่ที่ 253 ล้านบาท ปัจจัยที่กดดันหลักๆเนี่ยก็จะมาจากยอดขายส่งออกของเขาที่คิดเป็น 25% ของรายได้รวมเนี่ยที่ลดลงจากเครื่องจักร ที่ปัจจุบันเนี่ย operate ได้เพียง 3 ใน 5 เครื่องนะครับ เพราะว่าไอ้2เครื่องที่ operate ไม่ได้เนี่ยเขาโดนไฟไหม้ไปเมื่อประมาณช่วงปีที่แล้วประมาณ Q4 นะครับ ก็ทำให้ปีนี้ยัง operate ไม่ได้ ก็เลยทำให้ยอดขายเขาเนี่ย มีแนวโน้มที่จะลดลงใน Q2 ประมาณสัก 13.7% year on year รวมถึงส่วนแบ่งกำไรจากบริษัท GFN แล้วก็ McKee คาดว่าจะลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ 59% year on year นะครับ จากผลกระทบของโควิด -19 ที่ทำให้ ราคาไก่หน้าฟาร์มในประเทศเนี่ยก็ลดลงประมาณ 3.7% year on year รวมถึงการสั่งซื้อ อาหารสดในประเทศต่างๆเนี่ยก็มีการชะลอลงนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย เรามองว่าผลประกอบการในไตรมาสที่2เนี่ยจะเป็นจุดต่ำสุดของปีนะครับ แล้วก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นในช่วงที่เหลือของปี แล้วก็ คาดว่า แนวโน้มกำไรปี 63 เนี่ยทั้งปีเนี่ยจะลดลงเล็กน้อยนะครับ 1.5% year on year จากประเด็นเรื่องที่เครื่องจักรรันได้ไม่เต็มกำลังการผลิต เพราะว่าไฟไหม้ ไปในปีที่แล้ว แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ในปีนี้นะครับ แต่ว่าเราคาดการณ์ว่ากำไรจะกลับมาเติบโตในปีหน้าเนี่ยประมาณ 10.8% แล้วก็ปี 65 เนี่ยประมาณ 28.8% เนื่องจากว่าในปีนี้นะครับประมาณช่วงสิ้นปีเนี่ย เครื่องจักร 2 เครื่องที่ไฟไหม้ไปเนี่ยจะสามารถที่จะมาติดตั้งได้ละ แล้วก็ ในช่วงต้นปีหน้าประมาณ Q1 เนี่ย ไอ้3เครื่องที่ไม่ได้โดนไฟไหม้เนี่ยเขาก็มีแพลนไหนๆก็เปลี่ยนเครื่องจักรแล้วเขาก็เอาเครื่องจักรใหม่มาเปลี่ยนเลยละกัน ก็ทำให้ก็ยังรันไม่ได้เต็ม 5 เครื่องอยู่ดี แต่จะรันได้เต็ม 5 เครื่องทั้งหมด จริงๆเนี่ยก็ประมาณช่วง Q2 ปีหน้าเป็นต้นไป เราเลยมองว่าปี 65 เนี่ยจะเป็นปีที่สามารถรันเครื่องจักรทั้งหมดได้เต็มที่นะครับ แล้วเครื่องจักรใหม่ต้องบอกว่า capacity ต่างๆเนี่ยก็ดีกว่าเครื่องจักรเดิม เรามองว่าจังหวะนี้ถือเป็นจังหวะที่ถูกต้องละที่จะมาดูตัวนี้นะครับ เพราะว่า เขายังเจอปัญหาเรื่องไฟไหม้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเรื่องพวกนี้มันหมดไปเนี่ย ราคาเป้าหมายที่เรามองไว้ปี 65 ที่ทุกอย่างกลับมาปกติเนี่ยมันยืนแถวๆ 16 บาท ก็จะเห็นได้ว่า upside ค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็เชื่อว่าอุตสาหกรรม ขายอุตสาหกรรมอาหารไก่ นะครับเป็น ผมมองว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะโดน disrupt ได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยถือเป็นประเทศที่ส่งออกไก่รายใหญ่ของโลกเลยนะครับผมเข้าใจว่าไม่อันดับ3ก็อันดับ4ของโลกครับ ก็ถือเป็นผู้เล่นรายใหญ่แล้วก็ไก่เนี่ยถือเป็นโปรตีน นะครับจากสัตว์จากธรรมชาติจากสัตว์เนี่ยที่ผมว่าราคาถูกที่สุดละเมื่อเทียบกับหมูเนื้อหรือว่า ปลา นะครับแล้วถ้าสมมตินักลงทุนไปดูเนี่ยผมเคยเก็บตัวเลขมาในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำเศรษฐกิจแย่อย่างปีนี้เนี่ย ไม่น่าเชื่อนะครับว่าการบริโภคไก่เนี่ยจะเพิ่มขึ้น ยิ่งเพิ่มขึ้นดีในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำนะครับนี่ก็เป็น สิ่งที่แสดงถึงอุตสาหกรรมตัวที่ GFPT อุตสาหกรรมที่ GFPT อยู่เนี่ยถือเป็นอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็ เราก็ประเมิน มูลค่าแล้วว่า มันจะกลับมาในปี 65 อย่างเต็มที่แต่ระหว่างนี้ก็ค่อยๆฟื้นนะครับแต่กำไรไตรมาสที่2นี่ยังลดลง year on year อยู่แต่ก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรอีกรอบหนึ่งแต่หลังจากจบเรื่องนี้ไปผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีในการเข้าไปสะสมลงทุน ในหุ้นประเภทนี้นะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ